สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่สุขคนที่หันทางเข้ามารับชมช่องยวนครับมื้อนี้มาไซจูครับ หรือว่าบ้านพี่น้องบางคนก็ที่เอิ้นตุ้มนะครับ หรือว่ามาขอกัน สามสี่คนครับมาใส่ หนึ่ง มาคนคนหนึ่งครับผ่านป่าอันนั้นก็มาใส่จูห้อมใส่รอบพร้อม มาฮ้อกันครับ ตอนแรกผมก็ว่าผมมาคนเดียว มาฮอตไม้แล้ว <laughs> คนมาไล่ อยู่นู่นหนึ่ง อันนั้นก็มาใส่อีจูเลยครับ แต่ขึ้นนางห้างบึงสิ มารอลุ้นกันเมื่อเช้าครับว่าให้ได้ม่านเลย สวัสดียามเช้าครับ เออ เมื่อคืนนี้ฝนตกแห่งไหมน้องน้องน้ำขึ้น น้ำแดงเลย จูผมใส่ไปหุ่น ยานอยู่ครับยาน น้ำออกไปอยู่ น้ำหนองครับเมื่อคืนเนี่ยฝนตกแห้ง <coughs> ผมมาซ้ายก็เข้าได้ครับแต่เข้าก็ห้ามาฮอตคือกันบ่ทันได้ยามครับ <coughs> ผมใส่ไว้เจ็ดลังครับผมเข้าใส่คนละสิบลัง พยายามไปลุ้นเบิ่งกันครับได้ม่านบ่ โอ้น้ำขึ้นไล่ เช้านี้ตอนนี้ก็ยังฝนยังย่อยอยู่เลยนะครับ ดินอยู่แสะๆอยู่ โอ้โหน้ำขึ้นมาไล่เฮีย โอ้ ปัญหาคืออีใดอีจูไปครบบ่เขาเนี่ยมื้อนะ แต่ละคนนะ เพราะว่าน้ำมัน ปลามาเมื่อคืนนะ อืม ความหึงกระเป๋ากางเกงเลยครับ บ้านมาซ่องแต้มครับ เป็นมาเนาะ อยู่ไหนนี่แต้มหนึ่ง ตัวหนึ่ง นะ แล้วก็ นั่งนี้เป็น จูพลาสติก ตัวนี้ ซ่องแต้มครับ แต่จูผมยังไม่ได้มาครบ อีกลังหนึ่งครับมันห้าเปอร์เซ็นต์ต้องรอน้ำลดก่อนครับ หมูเข้าก็อยู่พุ่น ผมแวะห้างนี่ทายให้เบิ่งก่อนครับหมูเข้าก็อยู่พุ่น เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเข้ากันเข้าใดคือกันบ่ครับ เฮ้ย
ตรงนู้นนะไม่รู้ว่าลงตรงไหนอันนึงนะ นี่ลงลงปาก
สิบได้มาจากล่างสิบล่างอะ
ได้มาแปดแล้วนี่ฟางหานี่ก่อนย่อใหม่ก่อน
แปด แปดแล้วสอง
เออไม่รู้นะหลังนี้ตรงไหนไม่รู้มันอยู่
โอ้นี่เอากระติกเฮ็ดซะนี่เอาติ โอ้ ราคานี่นะ
ก็ง่ายนะ
แล้วใส่ยาใส่ซะได
เออ พี วี ซี นี่นะ
อ๋อ พี วี ซี เจาะเข้าใส่เข้าไป
อ่านี่ก็เป็นขวด
ลองดู
ขวดเจาะหูนะ
อ๋อ
มันหน่อย แล้วเห็ดที่แรกสี่อันนะแบบนี้เราใส่พริกอีกจัง หลังละสองหลังละสาม
ก็อยู่ติ
มือแล้วว่างั้นนะ
เหนื่อยเหนื่อยก็งม
แล้ววันนี้มือนี้บ่ทึกอ่ะ
หลาย
แล้วจะได้เอาห้อยมาให้จะได้หุบใส่นั่น
ใส่วันนี้ได้มานะ
ใส่เติมจี
เออ
ใส่ไว้มือเวียนมันยังเข้าอยู่ล่ะ
ใส่หน้า
เออ ใส่จูไว้ซื้อตีเอาห้อยใส่ไว้ซื้อตี
เล็กๆแม่นคาบเด้อ
ฮะ
ค่อยล่างเอาหยุดแล้วค่อยไม่ค่อย
ครับ เอาละครับทางล็อกทางกระติกจูนั่นนะ
เอาโดยเก่งบ่มาให้วันนี้
บ่ฮึกจักโตเลยตีไอ้จูนะ
บ่เขาเลย
อ้าย
เขาเราบ่เขานะ
เอาแสดงว่ามันแต่ผู้เดียวนี่วะนะซ่องโตเดินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ สรุปผลงานแล้วผู้อื่นบ่ได้จักโตครับพี่น้องผมยังม่านอยู่ได้ซ่องโต ผมใส่จะล่างแต่ห้าบ่เห็นล่างหนึง รอน้ำลดทั้งเมาครับ น้ำขึ้นครับพี่น้องโอ้น้ำขึ้นเป็นแค้นเลย หาไอ้จูกันบ่ฮะ สอง เออ เป็นไงสูตรใครสูตรใคร <laughs> ว่า อันนี้ขนาดมือแหลงนี่น้ำอย่างหน้าอกหนึ่งเดือนเนี่ย มึงเช้ามา <laughs> เนี่ยห้ามหาแต่บ้งน้ำลึกๆอะ น้ำมันดันขึ้นนะ พอบ่ เจ้าเนี่ยโอ้ได้ดำลงเลยห้าเนาะ
พอแล้วแต่ถึงโอ้
แล้วล่างล่างหุ่นมันตื่นกว่าบื้อ
ติดว่ะ บ่ปากมาพูดได้ดีกันเลย นี่มันล้มเลยย่านนี้
ล่างนี่เป็นลอบครับ ขึ้นมาได้แล้วบ่คึกลม น้ำหัดลม อืม ไม้หน้ามาแลมเห็ดลักแซ่บ ไว้ ใส่ใบไม้อีก ตั้งได้มาเป็ดห้าเปอร์เซ็นต์สองน้ำพร้อม <laughs> โหลน้ำลดทุนเนื้อข้างใน ผมก็ได้มาหกใส่เจ็ดอ่ะ
เนี่ยแล้วถูกนะหลังนี้อันนึงแล้วอันไหนอันนะไม้
เออ เออลังไม้อันหนึง มาที่ที่
มาลูกงาลูกนี้ก้นนี้งามแข็ง
อืมบุเกียวอ่ะยันสไตก็โยนเข้าได้ กลับบ้านครับพ่อแม่น้อง รอน้ำลดเนื้อได้มาเอาลังที่ห้าบุเห็น
นี่ไหนนู้นรถอะ
ครับก่อนมักคลิปห้ายูห้ากินชนิดก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับเพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ผมไม่หาไปเฮ็ดหยังไปหาหยังกิน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับ ยวนไทบ้านโคก สวัสดีครับ